สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิสรา บุญศรี ประธานฝ่ายค้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรนภาแก้วพ่วง ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ อรุณพิลา ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนมัธยมนครรังสิตค่ะ ท่านประธานและสภาที่เคารพ ญัตติในวันนี้กล่าวว่า การปกป้องความจริงต้องอาศัยการจำกัดเสรีภาพในการวิจารณ์ แต่ฝ่ายเราขอยืนยันว่า การปกป้องความจริงไม่ใช่การจำกัด หากแต่เป็นการส่งเสริมทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ Media Literacy การตรวจสอบข้อเท็จจริง Fact Checking การเปิดให้สังคมตรวจสอบร่วมกัน เพราะเมื่อใดที่เรายอมให้ถูกควบคุมเสรีภาพ ภายใต้ข้ออ้างเรื่องความจริง เมื่อนั้นเราก็จะเปิดทางให้ใครบางคนผูกขาดว่าอะไรคือความจริง ความจริงไม่ใช่สิ่งตายตัว บทความ Misinformation and Disinformation ของยูเนสโกระบุว่า Truth is often contested and open debate is essential to counter falsehood ความหมายคือความจริงมีพลวัตและอาจเปลี่ยนแปลงได้ การโต้แย้งและตรวจสอบอย่างเปิดเผย คือกลไกที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับข้อมูลเท็จ หากเราปิดกั้นการวิจารณ์เพื่อปกป้องสิ่งที่เชื่อว่าเป็นความจริง เราอาจกำลังปกป้องความผิดพลาดแทน การจำกัดไม่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ บทความของวูเรื่อง Managing the Infodemic 2020 ยืนยันว่าการต่อสู้กับ Misinformation ต้องใช้ Fact Checking Education and Transparent Communication ไม่ใช่การปิดกั้นเสรีภาพ เพราะข้อมูลผิดๆ สามารถหาทางแพร่กระจายได้เสมอ หากขาดความรู้เท่าทันและระบบตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ โต้แย้งกรณีพิซซ่าเกต ฝ่ายเสนออ้างกรณีพิซซ่าเกตในสหรัฐอเมริกา ว่าการวิจารณ์ที่ไร้ข้อเท็จจริงทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริสุทธิ์ แต่หากพิจารณาให้ลึกจะพบว่าการแก้ปัญหาไม่ได้เกิดจากการจำกัดคำวิจารณ์ แต่เกิดจากการเปิดเผยข้อเท็จจริงโดยนักข่าวและหน่วยงานตรวจสอบอิสระ ซึ่งชี้ชัดว่าเรื่องนั้นเป็นข่าวลือ ไม่มีหลักฐานและช่วยหยุดการแพร่กระจาย ความจริงจึงถูกฟื้นคืนมาได้จากการเปิดพื้นที่ตรวจสอบ ไม่ใช่การปิดปากสังคม ดังนั้นฝ่ายเราขอยืนยันว่าการปกป้องความจริงต้องอาศัยการเสริมสร้างทักษะและระบบตรวจสอบที่โปร่งใส ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพ หากเราจำกัดเสรีภาพเพื่อปกป้องความจริง เราอาจได้เพียงความเงียบแต่ไม่ใช่ความจริงแท้จริง การเปิดพื้นที่ให้ตรวจสอบอย่างอิสระต่างหาก คือหนทางที่สังคมจะสามารถแยกแยะข้อมูลเท็จออกจากข้อเท็จจริงได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพและท่านผู้ร่วมโต้วาทีทุกท่าน จากญัตติในวันนี้ ดิฉันมีความเห็นว่าการป้องกันความเกลียดชัง ต้องอาศัยการเสริมสร้างความเข้าใจ การรู้เท่าทันสื่อ และการสร้างพื้นที่สนทนาที่ปลอดภัย ไม่ใช่การจำกัดทางกฎหมาย เพราะการจำกัดเสรีภาพ เสี่ยงที่จะกลายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจในการปิดกั้นเสียงวิจารณ์ที่ชอบธรรม นอกจากนี้ UN ย้ำชัดว่านี่ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพ เนื่องจากในรายงานของ UN Strategy and Plan of Action on Hate Speech 2019 เลขาธิการสหประชาชาติ อันโตนิโอ กูเตเรส ได้กล่าวไว้ว่า "Addressing hate speech does not mean limiting or prohibiting freedom of speech. It means keeping hate speech from escalating into something more dangerous." หมายความได้ว่าการจัดการกับ hate speech ไม่ได้หมายถึงการจำกัดหรือห้ามเสรีภาพในการพูด แต่คือการป้องกันไม่ให้คำพูดเหล่านั้นบานปลายเป็นสิ่งที่อันตรายมากกว่า คำพูดนี้สะท้อนชัดว่า UN เองไม่สนับสนุนการจำกัดเสรีภาพ แต่เสนอให้ใช้แนวทางอื่น เพื่อเคารพสิทธิมนุษยชนควบคู่ไปด้วย และนอกจากนี้ยังไม่มีนิยามสากลที่ชัดเจนของ hate speech ในเอกสารสรุปของ UN 2019 ได้ระบุไว้ว่า "There is no international legal definition of hate speech, and the characterization of what is hateful is controversial and disputed." ซึ่งแปลได้ว่ายังไม่มีนิยามกฎหมายสากลที่ชัดเจนของ hate speech และการตีความว่าอะไรคือความเกลียดชัง ยังเป็นข้อถกเถียง นี่เป็นปัญหาใหญ่ เพราะถ้าให้อำนาจรัฐหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งจำกัดโดยอ้างว่า hate speech อาจเปิดช่องให้ใช้ตีความเกินเลย และปิดปากเสียงวิจารณ์ที่ชอบธรรมได้ง่ายมาก โต้แย้งกรณีเมียนมา ฝ่ายเสนอได้อ้างกรณีเมียนมาที่มีการใช้โซเชียลมีเดียเผยแพร่ hate speech ต่อชาวโรฮิงญา แต่สาเหตุหลักไม่ใช่เพียงเพราะไม่มีการจำกัดคำพูด หากแต่เป็นเพราะรัฐเพิกเฉย ไม่ปกป้องสิทธิชนกลุ่มน้อย และใช้ hate speech เป็นเครื่องมือทางการเมือง หากรัฐยึดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างจริงจัง พร้อมสร้างระบบ fact checking และการรู้เท่าทันสื่อ ความรุนแรงอาจถูกป้องกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องจำกัดเสรีภาพทั้งหมด ดังนั้นฝ่ายเราขอยืนยันว่า การป้องกันความเกลียดชัง ไม่ได้หมายถึงการจำกัดเสรีภาพ แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การศึกษา และการส่งเสริมการสนทนาอย่างเคารพต่อกัน หากเราจำกัดเสรีภาพเพื่อหวังสกัดความเกลียดชัง เราอาจได้เพียงความเงียบ แต่ไม่ใช่ความเข้าใจที่แท้จริง และท้ายที่สุดความแตกแยกจะไม่ถูกแก้ไขอย่างยั่งยืนค่ะ
ท่านประธานที่เคารพและท่านผู้ฟังทุกท่าน ญัตติในวันนี้ เสนอว่าการปลูกฝังวัฒนธรรมวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เป็นสิ่งจำเป็น แต่ฝ่ายเราขอยืนยันว่า การปลูกฝังเชิงควบคุมหรือจำกัดการวิจารณ์อาจกลายเป็นการบ่อนทำลายเสรีภาพทางความคิด และลดทอนพื้นที่การแสดงออกที่แท้จริง การวิจารณ์ที่แท้จริงต้องไม่ถูกตีกรอบจนแข็งทื่อ Harvard Kennedy School ชี้ให้เห็นว่า การวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ไม่ได้หมายถึงการออกข้อจำกัดหรือควบคุมการพูด แต่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพูดคุยด้วยความเคารพ Respectful Dialogue และเปิดโอกาสให้เสียงที่แตกต่างถูกได้ยิน โดยมีหลักฐานจากบทความว่า Building a Culture of Constructive Criticism ที่ระบุว่า Effective constructive criticism requires trust, openness, and the ability to challenge ideas without fear of retaliation การวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ที่แท้จริงต้องอาศัยความไว้วางใจ ความเปิดกว้าง และความสามารถในการท้าทายความคิด โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตอบโต้ นั่นหมายความว่าหากเราเน้นที่การควบคุมการวิจารณ์มากเกินไป เราอาจสร้างความกลัวแทนที่จะสร้างความไว้วางใจ ในหลายประเทศนะคะที่มีระบบควบคุมความพูดแม้จะบอกว่าทำเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย แต่ในทางปฏิบัติมักถูกใช้เป็นข้ออ้างในการปิดปากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองหรือผู้เห็นต่าง ซึ่งขัดกับหลักการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน ตัวอย่างจาก Harvard Kennedy School ได้เตือนว่าการกำหนดกรอบที่เข้มงวดจนเกินไป อาจทำให้คนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง การสร้างพื้นที่ปลอดภัยดีกว่าการจำกัดเสรีภาพ การสร้างวัฒนธรรมการวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ควรทำผ่านการเสริมสร้างทักษะการสื่อสาร การเคารพความคิดเห็นที่ต่าง และการรับฟังอย่างจริงใจ มากกว่าการออกข้อห้ามหรือกฎที่ตีกรอบ เพราะ Harvard Kennedy School ได้เน้นว่า Culture that encourage constructive criticism tend to innovate more, adapt faster and avoid groupthink สังคมที่สนับสนุนการวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ มีแนวโน้มที่จะสร้างนวัตกรรมได้มากกว่า ปรับตัวได้เร็วกว่า และหลีกเลี่ยงความคิดแบบฝูงได้ ดังนั้นฝ่ายเราขอยืนยันว่า การปลูกฝังวัฒนธรรมวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพ แต่ควรเป็นการเปิดพื้นที่เสริมทักษะและสร้างความไว้วางใจ หากเราเลือกใช้กรอบควบคุมหรือข้อห้ามมากเกินไปเราอาจได้เพียงสังคมที่เงียบงัน แต่ไม่ใช่สังคมที่สร้างสรรค์และก้าวหน้าอย่างแท้จริงค่ะ
ดังนั้นฝ่ายเราขอยืนยันว่า การจำกัดไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ แต่การเสริมสร้างทักษะ ระบบตรวจสอบที่โปร่งใส การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และการเปิดพื้นที่ให้ตรวจสอบอย่างอิสระต่างหาก คือหนทางที่ดิฉันยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ